น้องพอดีมาแล้วจ้า พี่ครูนุ่น น้องพอดีกำลังอ่านหนังสือนอกเวลา รอพี่ครูนุ่นอยู่พอดีเลยค่ะ
วันนี้ครูนุ่นใจดี อยากจะให้น้องพอดีเป็นคนเลือกเลยละกันค่ะ ว่าน้องพอดีอยากเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
พี่ครูนุ่นคะ น้องพอดีอยากรู้ว่าวิธีการเขียนแผนภาพความคิด พี่ๆเขาเขียนกันยังไงคะ น้องพอดีอยากเขียนเป็นบ้าง เห็นพี่ๆบอกน้องพอดีว่า การเขียนแผนภาพความคิดมีประโยชน์ในการวางแผนการเรียนของเราได้ด้วย พี่ครูนุ่น ช่วยสอนน้องพอดีหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวครูนุ่นจะให้น้องพอดีแล้วก็พี่ๆนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ นักศึกษาของเราที่น่ารักเนี่ย ไปเตรียมอุปกรณ์และความพร้อม แล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การเขียนแผนภาพความคิด หรือ Mind Mapping เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการจัดการและเรียบเรียงข้อมูล โดยเป็นการใช้ภาพและคำเพื่อช่วยในการมองเห็นภาพรวมและเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ กันได้ง่ายขึ้น
จากนี้นะคะ เราจะต้องมาเริ่มต้นการเขียน Mind Mapping ค่ะ อันดับแรกนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ มีกระดาษเปล่านะคะ กระดาษเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นกระดาษพรูฟกระดาษ เอ สี่ ที่สองค่ะ ก็จะเป็นดินสอหรือปากกานะคะ อันดับสามก็คือดินสอสีหรือปากกาเมจิ เพราะว่าการเขียน Mind Mapping เนี่ยจะต้องมีการระบายสีแยกสีสันนะคะ แล้วก็วาดเส้นให้มีความสวยสดงดงามพร้อมกันไปด้วยกับการได้สาระได้ความรู้นะคะ คือเท่ากับว่าเราสามารถใช้สมองทั้งสองซีก ซีกซ้ายและซีกขวาค่ะ ในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนี้ขึ้นนะคะ เริ่มต้นด้วยแนวคิดหลักนะคะ วาดวงกลมที่กลางกระดาษ และเขียนหัวข้อหลักหรือแนวคิดที่คุณต้องการสำรวจนะคะ เอาไว้ในวงกลมนั้นดังภาพเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพิ่มกิ่งก้านสาขาค่ะ จากแนวคิดหลักนะคะ วาดเส้นออกไปเป็นกิ่งก้านสาขา แต่ละกิ่งเนี่ยจะเป็นหัวข้อย่อยหรือแนวคิดรองที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดหลักนั่นเองค่ะ เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของการพัฒนาหัวข้อย่อยค่ะ จากหัวข้อย่อยนะคะ เราจะวาดเส้นออกไปเป็นกิ่งเล็กๆ ที่จะแสดงถึงรายละเอียดเพิ่มเติม หรือประเด็นย่อยๆของหัวข้อย่อยค่ะ จะสังเกตความแตกต่างนะคะว่าเส้นจากหัวข้อใหญ่มาหัวข้อรองเนี่ยจะมีลักษณะทึบและหนานะคะ มากกว่าเส้นที่เชื่อมโยงจากหัวข้อรองไปสู่หัวข้อย่อยนะคะ อันนี้เป็นความแตกต่าง แล้วก็เป็นข้อที่เราจะต้องเอ่อจดจำให้ได้ด้วยนะคะว่า แต่ละเส้นนะคะมีความแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากหัวข้อใหญ่เนี่ยเป็นประเด็นตรงกลางค่ะ ประเด็นแรกนะคะที่เกิดขึ้นมา แล้วเราก็จะมีการแยกย่อยออกไปเป็นหัวข้อรองๆ ไม่ว่าจะกี่ด้านก็ได้ค่ะ หรือกี่หัวข้อย่อยก็ได้ หลังจากนั้นจากหัวข้อรองค่ะ มันก็จะสามารถแตกออกไปเป็นแขนงนะคะ เหมือนรากแก้ว หรือเหมือนรากของต้นไม้ค่ะ เป็นรากฝอยที่เราเรียกกันว่าหัวข้อย่อยนั่นเองค่ะ การใช้สีและรูปภาพ ก็เพื่อช่วยให้การจดจำนะคะ แล้วก็การสร้างความเข้าใจเนี่ยให้มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ ใช้สีต่างๆและรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับแต่ละแนวคิดหรือหัวข้อย่อยค่ะ ก็จะมีความสอดคล้อง มีความสวยงามนะคะ แล้วก็น่าอ่านมากขึ้นค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอนทบทวนและปรับปรุง เมื่อสร้างแผนภาพความคิดเรียบร้อยแล้ว ควรทบทวนและปรับปรุงให้เหมาะสม เพิ่มเติมรายละเอียดหรือปรับเปลี่ยนตามความจำเป็น ทั้งหมดนี้ถือเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนการสร้างแผนภาพความคิดหรือ Mind Mapping ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ ก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเขียน Mind Mapping ค่ะ ก็น่าจะได้ความรู้นะคะ เมื่อได้ความรู้แล้วเนี่ยก็อยากให้นักศึกษาทุกคนนะคะ แล้วก็น้องพอดีด้วย กลับไปฝึกเขียนนะคะ แล้วถ้ามีข้อไหนหรือว่ามีจุดไหนที่ติดปัญหานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ มายังครูนุ่นได้ค่ะ อย่าลืมนำเอาไปเขียนเอาไปฝึกทำนะคะ เพราะว่าการเขียน Mind Mapping เนี่ยมีประโยชน์กับเรามากทั้งเรื่องการเรียนนะคะ แล้วก็การใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
สุดยอดเลยจ้า วันนี้น้องพอดีสนุกมากเลยค่ะ ได้ฝึกเขียน ได้ใช้ไอเดียในการเรียนรู้อย่างอิสระ ขอบคุณพี่ครูนุ่นมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้น้องพอดีมีความรู้เรื่องการเขียนแผนภาพความคิดหรือ Mind Mapping ได้แล้วจ้า